รถโฟล์คลิฟท์รถยกเบื่อกันแล้วมาอยู่กับเจ้าตัวรถตักบ้างนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว ZL936L นะครับผมก็จะเป็นรุ่นใหม่ใหญ่กว่าเดิมก็เหมือนที่เราบอกคือ ขนาดบุ้งกี๋มันจะใหญ่ขึ้นเนาะแต่ก็ต้องเลือกว่าจะตักหินตักทรายหรือตักพืชพันธุ์การเกษตรนะครับผมแล้วก็ เพิ่มยางรองใต้ฐานบุ้งกี๋ก็เพื่อไม่ให้เป็นรอยกับพื้นปูนนะครับผมตัวนี้ก็ใช้เครื่อง UNA นะครับผม 76 กิโลวัตต์ 102 แรงม้าก็มีเทอร์โบให้ไปด้วยเลยครับอันนี้จัดส่งที่เชียงรายครับเพราะก็ทีมงานเราก็ไปจัดส่งนะครับผมมีปัญหาทีมงานเราก็เข้าไปดูแลนะครับลูกค้าใช้ตักข้าวโพด ตอนแรกลูกค้าใช้ของอีกยี่ห้อหนึ่งอยู่แล้วก็เลยลองเทียบสเปคดูก็เลย น่าจะเป็นสเปคที่พอโอเคแหละแล้วก็ราคาที่สมเหตุสมผลนะครับก็เลยได้ทำการสั่งซื้อกับทางเราไปเนาะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นรถ โฟล์คลิฟต์รถตักรถยกไฮดรอลิกนะครับผมมี2สาขานะครับผมสาขาที่1สาย2พุทธมณฑลสาย2นะครับถ้าลูกค้าสะดวกตรงนั้นก็มาตรงนั้นได้แล้วก็ บางนาตราดกม.18ติดริมถนนใหญ่ไม่อยู่ในป่าไม่อยู่ในหลืบนะครับผมลูกค้าไปดูตรงนั้นได้เลยตรงนั้นก็จะกว้างใหญ่ได้ลองรถเต็มที่นะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ